เขาไม่ให้คบกับ ข้าม่วงคืออะไร ข้าม่วง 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 อ๋อ โอ้ตลกอ่ะ Oh my goodness โอ้ยตลกอ่ะทุกคน อะไรคือข้าวม่วงอ่ะ ข้าวม่วง โอ้ยตลกโอ้ย โอ้เหนื่อย ขอหายใจแล้วเนี่ย โอ้ตายละ ทำไมดีเนี่ย เราจะรอดไหมเนี่ยชีวิตนี้เราจะพูดภาษาไทยรู้เรื่องไหมเนี่ย Oh my god เราออกจากการเป็นคนไทยค่ะ โอเคค่ะ ข้ามวงนะคะทุกคนไม่ใช่ <laughs> What the Oh my goodness เมื่อกี้หนูเล่นมุกนะคะหนูจริงๆหนูอ่านออกแหละ ก๊อก ก๊อกก็อกหักนั่นไง อ่านก๊อกแล้วเมื่อกี้ งงเลย แล้วหนูหนูรู้ว่าทุกคนจะเอาไปตัด